สวัสดีค่ะ มาพบกับรายการสัตว์โลกน่ารู้กับครูสวนสัตว์โดยคุณครูหน่อยนะคะ เดี๋ยวจะพาน้องๆไปชมลิงอุรังอุตังตัวใหญ่กันเลยตามมาเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะไปชมลิงอุรังอุตังกันเลย ตามมาเลยตามมาเลย ตรงนี้ก็จะเป็น อ้าวเจอแล้วนะคะ ลิงอุรังอุตังของเรานะคะ
เธอโผล่มาจากไหนฉันก็ไม่รู้แต่เธอทำให้ใจฉัน
อ๋อไม่ใช่นะคะตัวนี้คือ ดีดมากเลยข้างบนนะคะจะเป็นลิงอุรังอุตังขนาดใหญ่ของเรานะคะจะมีชื่อว่าโจอี้นะคะ มาจากเกาะบอร์เนียวค่ะน้ำหนักเขาตอนนี้ประมาณ110กิโลนะคะ เขากินอาหารจะเป็นผลไม้นะคะเป็นผลไม้ที่เรากินให้อาหารไปนะคะวันละ3มื้อนะคะเช้าเที่ยงกลางวันนะคะแล้วก็ตอนเย็นนะคะ ลิงของเราก็ไม่อยู่นิ่งนะคะอย่างเช่นตัวนี้นะคะก็จะห้อยโหนเหมือนโจอี้ของเรานะคะแล้วมี2ตัวนะมีชื่อว่ากุ๊กกิ๊กด้วยค่ะเป็นเพศเมียนะคะส่วนตัวนี้จะมี ตัวผู้นะคะเป็นเพศผู้นะคะจะมีลักษณะของเขานะคะบ่งบอกถึงความอุดมสมบูรณ์นะคะก็จะมีน้ำหนัก110โลแล้วก็จะเป็นหน้าของเขานะคะก็จะเป็นใบหน้าที่หล่อเหลาแล้วก็มีถุงลมใต้ท้องนะคะแล้วก็มีเหนียงยานออกมานะคะใบหน้าของเขาผมของเขาก็จะยาวนะคะยาวไปประมาณ เกือบ12นิ้วนะคะยาวสีน้ำตาลแดงนะคะมีรูปร่างที่หล่อเหลานะคะส่วนเพศเมียนะคะส่วนเพศเมียด้านนู้นนะคะจะเป็นน้องกุ๊กกิ๊กจะผมสั้นกว่านะคะขนของเขาจะสั้นแล้วก็ใบหน้าของเขาก็จะเล็กนะคะแตกต่างกับโจอี้ของเรานะคะโจอี้ของเรานะคะเวลาเขาจะลงพื้นเขาจะเดินสี่ขานะคะเวลาเขากินน้ำเขาจะก้มลงกินนะคะไม่เหมือนชะนีชะนีจะใช้นิ้วแตะนะคะแต่อันนี้ของโจอี้ของเราก้มลงกินอย่างเดียวดื่มน้ำนะคะส่วนเวลาเขาลงข้างล่างเขาจะทำอะไรบ้างเด็กๆรู้หรือไม่เพราะว่าลงข้างล่างเขาจะหากินปลวกกินแมลงด้านล่างนะคะแล้วก็ เขาจะทำเรือนนอนนะคะเก็บกิ่งไม้นะคะเขาสามารถเก็บกิ่งไม้ไปทำเรือนนอนได้นะคะเหมือนบ้านน้อยของเด็กๆที่เราเล่นบ้านน้อยกันนะคะสมัยก่อนนะคะแล้วก็เขากินอะไรได้บ้างนอกจากผลไม้แล้วนะคะจะเป็นปลวก แล้วก็จะเป็นยอดไม้นะคะ ยอดหญ้าเล็กๆนะคะที่เขาสามารถกินได้แล้วก็ห้อยโหนตามกิ่งไม้ได้นะคะเขาปีนต้นไม้ได้ประมาณเกือบ20 เมตรนะเขาปีนขึ้นไปได้แล้วก็เราก็ ทำเถาวัลย์จำลองให้เขาด้วยนะคะข้างหลังมองเห็นได้ชัดนะคะแล้วก็จะมีเครื่องเล่นของเขาด้วยอันนี้กำลังบ่งบอกว่าเขาสนุกสนานนะคะมีมาอีกแล้วนะคะลิงตัวใหญ่ของเรานะคะอันนี้นะคะมีลิงตัวใหญ่อีกหนึ่งตัวนะคะ ทีนี้นะคะเด็กๆของเรานะคะ อยากชมตัวจริงก็มาที่สวนสัตว์อุบลได้นะคะตอนนี้นะคะครูหน่อยก็จะพาไปชมกุ๊กกิ๊กบ้างนะคะด้านนู้นนะคะกุ๊กกิ๊กของเรา ตามมาค่ะตามมา ส่วนน้องกุ๊กกิ๊กของเรานะคะก็จะอยู่ด้านบนนะคะ นอนอย่างเดียวเลยนะคะนอนอย่างเดียวช่วงนี้เขาก็จะเป็นสันโดษหน่อยนะคะเขาจะอยู่เทียบคู่กันเฉพาะเขาติดสัตว์เท่านั้นนะคะเขาจึงจะมาเทียบคู่กันเขาก็แยกกันอยู่ส่วน โจอี้ก็อีกฝั่งหนึ่งแล้วก็กุ๊กกิ๊กอีกฝั่งหนึ่งกุ๊กกิ๊กของเราก็กินผลไม้เป็นอาหารเหมือนกันนะคะแล้วก็ชอบปีนป่ายส่วนมากตอนกลางวันจะใช้เวลานอนส่วนมากเลยนะคะนอนเล่นนะคะทีนี้เวลาถึงเวลากลับนะคะเวลากลับของเราเราก็จะ ให้เปิด เราจะเก็บทุกวันนะคะเราจะไม่ปล่อยตามธรรมชาติแบบนี้เราจะเก็บเข้าข้อกักนะคะเพื่อ ลักษณะของเขา เราจะบ่งบอกว่าเราเก็บเขาทุกวันนะคะโดยสวัสดิภาพของเขาถ้าเราปล่อยตามธรรมชาติแล้วเผื่อมีแมลงมากัดหรือว่าพวก ไอ้แมลงสัตว์เล็กสัตว์น้อยมากัดเขาเราก็ต้องเก็บเพื่อความสวัสดิภาพของสัตว์ของเราแล้วก็จะมีเจ้าหน้าที่ของเราตรวจทุกวันนะคะตรวจสวัสดิภาพทุกวันเนื่องจากว่าเขาจะมีความอุดมสมบูรณ์นะคะว่าเขาไม่สบายหรือเปล่าอะไรพวกนี้เอาฝั่งด้านนี้โจอี้กำลังนั่งแล้วนะคะตอนนี้นะคะเห็นโจอี้หรือเปล่านะคะ โจอี้ขาตาของเขาเล็กๆหูของเขานิดเดียวนะคะถ้าอยากเจอตัวจริงนะคะเราจงมาที่สวนสัตว์อุบลนะคะดูนิ้วของเขาเหมือนคนเลยนะนิ้วเหมือนพี่หน่อยเลยนะคะก็สามารถมาชมได้นะคะเห็นเครื่องเล่นเขาไหมคะที่ทำตะข่ายเป็นเครื่องเล่นของเขาแล้วก็เขาก็จะมาปีนป่ายแล้วก็มีเถาวัลย์จำลองนะคะที่เราสามารถทำให้เขาจำลองได้แล้วก็สถานที่ของเขาก็จะกว้างประมาณพื้นที่ตรงนี้ประมาณ2 ไร่นะคะที่เราเตรียมให้เขานะคะ สำหรับวันนี้นะ รายการสัตว์โลกน่ารู้กับครูสวนสัตว์ และครูพี่หน่อยก็ต้องขอ ลาไปก่อนนะคะแล้วก็พบกันใหม่ใน EP ถัดไปค่ะขอบคุณค่ะ
ไอ้มาได้สวยไอ้